เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ในวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กันใน Fear to fathom อ่าใน chapter ของ Home Alone แต่คือเรามาอยู่ในเวอร์ชั่นของเกม Roblox นะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่าไอชื่อนี้เนี่ยมันอ่ามีเกมเป็นเกมแยกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เคยเล่นไปแล้วนะฮะเออเคยทำคลิปลงช่องไปแล้ว เรื่องราวก็จะประมาณว่าตัวละครเราเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมแล้วเหมือนอยู่บ้านคนเดียวนะครับเออแบบพ่อแม่ก็ไปทำงานหรือไปต่างประเทศนะครับ แล้วซึ่งอยู่ดีๆก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนแปลกหน้าข้างบ้านอ่ะ บุกเข้ามาในบ้านเราเพื่อที่จะหวังทำอะไรกับเราเนี่ยฮะ เออซึ่งตัวละครเราเนี่ยก็ต้องหาทางรอดนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเรื่องราวตัวละครเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยนะฮะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างตอนปิดเทอม summer นะฮะ summer ก็จริงๆก็แปลว่าปิดเทอมก็ได้นะของต่างประเทศ ผู้ปกครองของผมเนี่ยได้ออกไป work trip ก็คือเหมือนไปแบบไปทำงานข้างนอกนะครับทุกคน นั่นหมายความว่าผมเนี่ยจะต้องอยู่บ้านคนเดียวตลอด ซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนอกจากนอนและเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ และวันหนึ่งผมก็ได้ตื่นขึ้นมาในเวลาใดของวันหนึ่ง แต่ซึ่งผมเนี่ย เฮ้ยโอเคฮะทุกคน เหมือนจะเริ่มแล้วนะฮะ อุ้ยตื่นมาเสียงนาฬิกาปลุก <laughs> ปิดก่อนเลย โอ้โหตอนนี้เราตื่นมาตอนน่าจะสองทุ่มนะครับทุกคน เออเพราะว่าข้างนอกฟ้าดูมืดๆนะฮะโอเคกดสเปซเพื่อลุกขึ้นมา อุ้ยโอ้โหเขาทำภาพได้สวยนะเนี่ยดูดิ เฮ้ย เคนี้เป็นห้องนอนของเรานะครับทุกคน เออถ้าสมมุติอยู่บ้านคนเดียวมันก็แบบไม่มีอะไรทำจริงอะเนาะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นโต๊ะของเรานะฮะ แบบเรียนหนังสือป่ะ อ๋อแบบโต๊ะไว้ทำการบ้านทำนู่นทำนี่นะครับทุกคน เอ่อตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่อยากทำการบ้านตอนนี้ฉันหิวอ๋อโอเค <laughs> ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับ โอเค ออกจากประตู ไปครับไปหาอะไรกินดีกว่า อุ้ย มีข้อความจากแม่ด้านบนนะครับกดตัว เอ็ม เพื่ออ่าน อ่าอันนี้เหมือนเป็นการคุยกับแม่นะตั้งแต่เหมือนวันนี้แล้วนะฮะตอนเก้าโมงเช้าคุยว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วว่าแต่เมื่อไหร่แม่จะกลับมา แม่เราก็ตอบว่าอ๋อแม่และพ่อเนี่ยจะกลับมาในวันจันทร์โอ้โห <laughs> วันนี้น่าจะวันเสาร์อาทิตย์ป่ะก็ไม่แน่ใจฮะเห็นตัวเราบอกว่ามันเป็นวันหยุดนะครับผม โอ้โห เอาเป็นว่าดูแลตัวเองด้วยแล้วก็อย่าเข้านอนดึกเกินไปนะลูกโอ้โหโอเคครับ แม่เราก็แบบพิมพ์เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน อ๋อแล้วเขาก็บอกว่ามีของกินอยู่ในตู้เย็นนะฮะให้เราไป อย่าลืมไปเอาด้วยถ้าหิวโอเค อันนี้เป็นคนชื่อเมสันนะฮะ น่าจะเป็นเพื่อนเราปะ โอ้โย่หวัดดีเพื่อนเมสัน ว่าแต่นายเนี่ยจะไปบ้านของเจสสิก้าหรือเปล่า อ๋อใช่แล้วเดี๋ยวจอร์จก็จะมาด้วย อ๋อฮะ อันนี้ก็น่าจะคุยเรื่องเหมือนไปบ้านเพื่อนปะ โอเค เหมือนเขามีการนัดตัวเราให้ไปด้วยนะฮะ เออแต่ตัวเราก็เหมือนแบบไม่แน่ใจนะฮะ อ่าโอเคเอาเป็นว่า ไปสำรวจบ้านกันดีกว่าแชทมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนของพ่อแม่เราป่ะใช่ป่ะ เออฉันเนี่ยไม่ค่อยเข้ามาในห้องนอนของผู้ปกครองฉันเท่าไหร่น่าจะเป็นพ่อแม่แหละนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะครับทุกคนอุ้ย เดี๋ยว นี่มันไอ้ลุงคนนั้นนี่หว่า ใช่ปะเนี่ยไอ้ลุงที่มันจะบุกเข้ามาในบ้านเรา อู้ชัดเจน โอเคครับต้องระวังไอ้ลุงนั่นดีๆไปครับปิดประตูห้องก่อน ลงไปชั้นล่างนะครับทุกคน หน้าต่างสามารถเปิดได้หรือเปล่า อ๋อเกมนี้เนี่ยสามารถกด C เพื่อย่อได้อ๋อเป็นการแอบดูเหรอใช่ปะ อ๋อเกมนี้เมื่อเราเดินเข้าใกล้หน้าต่างเกมมันจะแอบดูให้เรานะฮะอุ้ย มีการแบบแอบดูชะโงกหน้าต่างด้วยนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราหาของกินในตู้เย็นกันดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหเต็มเลยอะ เฮ้ยเอาเนี่ยมาก่อนอ๋อโอเค เหมือนจะได้แล้วนะฮะเป็นลาซานญ่านะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยอาหารมันเย็นต้องเอาไปอุ่นก่อน อ่าเอาไปอุ่นก่อนนะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้ ไปสำรวจรอบๆบ้านกันดีกว่าครับทุกคน อ่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ มีทีวีให้ดูด้วยเปิดทีวีได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวนะนี่มันรายการอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย มันเหมือนหนังสยองขวัญจังวะดูดิ เฮ้ยเหมือนมันแบบ เหมือนไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่หนังหรือรายการทีวีอ่ะ มันเหมือนเป็นการแอบดูคนมากกว่านะครับอะไรอ่ะ เด็กผู้ชายเหมือนเขาทำอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ไปเช็คดูอาหารซิว่าได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับอุ้ยเอาได้แล้วนี่หว่า โอเคตอนนี้เนี่ยอาหารร้อนเรียบร้อยฉันเนี่ยชอบนั่งกินมันทีวีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฉันเนี่ยชอบนั่งกินข้าวไปแล้วก็ดูทีวี <laughs> จะกินทีวีซะแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ ไปครับทุกคน มานั่งกินข้าวแล้วก็ดูทีวีไปกันนะฮะจังหวะนี้ อ๋อเนี่ยต้องกินไปด้วยนะฮะ ว่าแต่ที่เราดูนี่มันคือรายการอะไรวะนะ เนี่ยดูดิ เฮ้ยเออเอ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งรู้เกมนี้มันสามารถคลิกขวาได้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการซูมไปไกลๆใช่ปะ เฮ้ยเออเจ๋งดี เอาไปฮะกินข้าวกินข้าว <laughs> กินข้าวไปดูทีวีไป ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไอเสียงรถมันมาจากในทีวีนะครับทุกคน เออไอผมก็นึกว่ามันเสียงด้านนอกอ๋อมันมาจากในทีวี อ่ะไปตอนนี้เรากินหมดแล้วนะฮะ โอ้ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกง่วงนอนมากเลยหลังจากกินข้าว เออเพิ่งกินข้าวเสร็จรู้สึกแบบว่าง่วงอะนะฮะท้องตึงนะฮะหนังตาหย่อน <laughs> เฮ้ย เพื่อนชื่อเมสันทักมาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเมสันทักมามีอะไร ฉันเนี่ยไม่สามารถตกลงอะไรได้นะเพื่อนเหมือนว่าแผนของเราจะล่มแล้วแหละเอา แผนล่มนี่น่าจะหมายถึงการไปบ้านเพื่อนนะครับ โอเคคือเหมือนพูดประมาณว่าเพื่อนเราเมสันมันไม่ว่างแล้วนะฮะเออไปบ้านเจสสิก้าไม่ได้ เออก็งงนะครับบ้านเจสสิก้านี่หมายถึงคนไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนเราอีกทีหนึ่งนะฮะเออเอาเป็นว่า เอานี้มาล้างก่อนดีกว่า โอเคตัวเราบอกว่าเหมือนจะต้องไปทำการบ้านนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น ผมขอสำรวจบ้านเราได้ปะ บ้านเรามัน โหประตูตรงนี้มันเปิดแง้มไว้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเอาจริงมันอันตรายนะเนี่ยทุกคน การที่ประตูมันเปิดแง้มไว้อย่างงี้ เออแล้วประเด็นคือบ้านเรามันไม่มีรั้วกั้นด้วยนะฮะ เออใครมันจะเข้ามาก็เข้ามาได้ดิจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยน่ากลัวนะครับ เออ เนี่ยปิดประตูดิเออเนี่ยต้องปิดอย่างนี้ ใครอยู่บ้านคนเดียวหรือแบบหรือจะอยู่หลายคนก็ตามนะครับอย่าลืมล็อกบ้านหรือไม่ก็ เออแบบปิดประตูให้สนิทนะครับทุกคน แบบนี้คือแบบอันตรายจัด โอเคเอาเป็นว่าเราไปทำการบ้านดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเพื่อนเรามีสันทักมาบอกว่าขอโทษแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ก็ได้ อ๋อโอเค ตัวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนเราชิลอยู่แล้วอ๋อฮะ เอาไป ไปทำการบ้านกันดีกว่า ปิดประตู ไปครับ เราจริงเสียวหลังนะเนี่ยเดินในบ้านแต่ละที ไปครับทำการบ้านครับยาวๆ <laughs> ไม่รู้ตัวละครเราทำได้ไงนะฮะ เออไอผมนี่แบบกลับบ้านมาทีนี่ไม่ค่อยทำการบ้านเลย ณเวลาเที่ยงคืนสามสิบแปดนะครับทุกคน อ๋อเหมือนเป็นเวลาที่ตัวเราเนี่ยเพิ่งทำการบ้านเสร็จนะฮะ โหนี่คือดึกมากแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยว่าแต่เวลานี้เราควรไปไหนทุกคนควรไปนอนบ้านตอนเที่ยงคืนเฮ้ย เดี๋ยวนะแม่ส่งข้อความมานะฮะ เอออย่านอนดึกนะลูกแล้วก็ อย่าให้ฉันเนี่ยได้ยินคำฟ้องมาจากเพื่อนบ้านพอล่านะ อ๋อพอล่าน่าจะเป็นชื่อเพื่อนบ้านนะครับแบบ เออเห็นเรานอนดึกอะไรเงี้ยเออก็อาจจะไปฟ้องแม่เรา <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเข้านอนกันดีกว่านะครับทุกคน ไปฮะอู้ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งด้วยนะฮะดึกแล้วต้องรีบนอน แล้วก็น่าจะตัดไปกลางดึกปะณเวลาตีหนึ่งสิบหกนะฮะโอ้โหตัวเรานอนไปได้แค่ชั่วโมงเองเดียวนะไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะ เหมือนตัวเราบอกว่าต้องการที่จะไปกินน้ำหน่อยนะฮะ เหมือนตัวเราหิวน้ำ เฮ้ยว่าแต่เราไม่มีไฟฉายหรืออะไรเลยหน่อยเลยเหรอวะ เออ มันไม่มีไฟฉายอะไรให้เราใช้หน่อยเหรอ บรรยากาศตอนนี้มันโคตรจะมืดนะครับทุกคน เออมันมืดมากตอนนี้ เฮ้ยประเด็นคือ ไอ้เพื่อนบ้านมันจะมาแอบดูหน้าบ้านเราปะวะเวลานี้ เอาจริงระแวงนะครับทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะไม่รู้คิดเองหรือเปล่า เอาเป็นว่ามากินน้ำดีกว่าฮะตัวเราหิวน้ำใช่ไหม เฮ้ยผม ผมไม่กล้านะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวระแวงนะเนี่ย โอเคหวังว่าตอนนี้ตัวเราน่าจะ กินน้ำพอแล้วนะฮะโอเคโยนทิ้งไว้แถวนี้ เวลานี้ควรทำอะไรดีอะ เราควรรีบกลับขึ้นไปนอนเหรอหรือว่าอะไร เฮ้ยจริงระแวงนะเนี่ย คือประเด็นคือห้องเรามันมืดมากนะครับทุกคนตอนนี้ ไปไปปิดปิดประตูปิดประตู กลับไปนอนใช่ไหมหรือว่าอะไรเฮ้ยอะไรอะ เออเหมือนแม่ส่งรูปภาพมานะครับทุกคน วัด เอ้ย เออแม่เขาถามว่า คนที่อยู่หน้าประตูนั่นคือใครนั่นใช่ลูกหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เออ ใครวะเนี่ย เหมือนเพื่อนบ้านคนนึงนะครับถ่ายรูปประตูหน้าบ้านเราให้กับแม่เราดูนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วผมว่า โอเคครับทุกคนผมคิดว่า ตอนนี้ผมควรออกไปข้างนอกนะครับ ใช่ เฮ้ยมันอยู่ปะวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร อ๋อเสียงหน้าต่างไม่ใช่อะไร เฮ้ยผมควรทำอะไรอะทุกคนตอนนี้ เฮ้ย ผมกลัวเดินแถวๆบ้านเราไปเจอมัน เฮ้ยแม่ส่งข้อความมา อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปะนึงตอนนี้ผมตอนนี้ผมจะโดน อ่าเขาบอกว่าพอล่าเนี่ยบอกส่งข้อความนี้มาให้ฉันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังโทรแจ้งตำรวจเฮ้ย เหมือนแม่เขาบอกให้เรารีบเข้าไปซ่อนในห้องนอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเครีบรีบวิ่งกลับเข้าไปซ่อนที่ห้องนอน เหมือนเมื่อกี้แม่เขาส่งข้อความมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยพวกเราแจ้งตำรวจให้แล้ว นะครับคือรีบให้เราเนี่ยเข้าไปซ่อนนะครับ อ่าแล้วเขาก็บอกว่าห้ามแบบว่าเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดถ้าสมมติมีคนมาเคาะนะครับทุกคน โอ้โหจริงแล้วแล้วประเด็นคือแม่ทักมาหาตอนผมเดินไปข้างล่างเฮ้ย โอ้โห มันไม่ได้เปิดประตูเข้ามาครับมันพังหน้าต่างเข้ามาเลย What เฮ้ย โอ้มากดกิ่งด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันพังหน้าต่างเข้ามาแล้วมันกดกิ่งทำไมวะ เออ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงหน้าต่างแตกนะครับทุกคน เฮ้ยผมควรทำอะไรเนี่ย เหมือนเมื่อกี้แม่เขาบอกว่าตอนนี้เราเรียกตำรวจแล้วเอ้า อ๋อแม่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย คนที่อยู่หน้าประตูคือพอล่าเพื่อนบ้านเราเอง อ๋อแล้วแม่เขาบอกว่าแม่เขาขอโทษนะเขาบอกว่าทุกอย่างจะโอเคเองตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะแสดงว่าผมต้องไปเปิดประตูใช่ไหม แม่เขาบอกว่าคนที่อยู่หน้าประตูบ้านตอนนี้เราคือคนชื่อพอล่านะครับก็คือเพื่อนบ้าน โอเค ผมจะพยายามฝืนตัวเองไปเปิดประตูนะครับ แล้วประเด็นคือไอ้ชาย ชายแก่โรคจิตคนนั้นมันอยู่ไหนวะ ผมกลัวเดินไปแล้วมันเซอร์ไพรส์กับมันอะ โอเค เสียงเคาะประตูเสียงกดกิ่งยังอยู่หน้าบ้านนะครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือผมไม่ควรเดินไปใกล้ๆใช่ไหม หูมาเป็นเงาเลยรอบนี้เฮ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆ โอ้ย เฮ้ยอันนี้คือตายใช่ปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแล้วมันต้องทำไงให้เราไม่ตายวะ อ่าโอเคครับทุกคน กลับมาตรงนี้อีกแล้วที่เราต้องไปเปิดประตูให้เพื่อนบ้านเรา เออแล้วประเด็นคือ ผมจะไปเปิดไงวะทุกคน คือแบบมันมีไอ้นี่มันดักอยู่อะดูดิ ไหนวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือพอผมเดินไปปุ๊บ พอผมเดินไปปุ๊บไอ้มันเปิดประตูเว้ย เห็นปะ เออผมว่าผมไม่ควรเดินไปว่ะ เนี่ยผมว่าผมควรกลับมาซ่อนดีกว่า จนกว่าตำรวจจะมานะฮะ เออไอ้รอบแรกที่ผมเล่นนะผมเดินไปใช่ปะผมไม่ได้เดินจะเข้าห้องเลยนะผมจะเดินอ้อมลงไปด้านล่างปรากฏ <laughs> มันวิ่งมาใส่ผมเลย เอออันนี้ผมว่าเราควรมาแอบใต้เตียงนะครับ แล้วก็ต้องรออะไรสักอย่างปะอันนี้ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย เสียงรถตำรวจเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยตำรวจมาแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้าอันนี้คืออ๋อคือเราต้องมาแอบใต้เตียงจริงด้วยนะครับทุกคน อ๋อ อันนี้คือตำรวจมาแล้ว เอ่อ game จากคนชื่อไรโยนะฮะวิทำดีจัด โอ้นี่คือรถตำรวจนะฮะ เฮ้ย อันนี้คือผมลงไปด้านล่างได้ยังแบบโดยปลอดภัย อันนี้ผมลงไปได้ยังเนี่ย โอเคลงไปได้แล้วนะฮะ โอ้ยต้องมาเปิดประตูดิ ไหนไหนเปิดประตู โอเคพอเปิดมาปุ๊บก็จบเลยนะฮะ เออคุณถูกบังคับให้ออกจากแมปนี้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหทำดีมากนะครับ เออเหมือนกับไอเกมต้นฉบับเลยนะฮะ โอ้โห โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ชื่อ map ก็คือ Fear to fathom นะฮะเออ ก็เร็วๆนี้เหมือนจะเขาใกล้จะปล่อย chapter ใหม่นะฮะผู้พัฒนาคนนี้ <laughs> คือผมก็จะแบบรอเล่น map เขาเลยนะฮะ โอเคนะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาให้กันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่